สวัสดีครับ สมาชิก VIP วันนี้ก็มาเจอกันกับหัวข้อ ต่อเนื่อง ในส่วนของตัวการลงทุน ด้านอื่นๆที่ไม่ใช่การเทรด โดยวันนี้นะเราจะมาพูดถึงส่วนของการ lending ที่ FTX นะครับ FTX ก็เป็นอีก exchange หนึ่งที่หลังๆก็ได้รับความนิยมขึ้นมาค่อนข้างสูง ก็คือเขาก็จะมีเป็นต้นกำเนิดของเหรียญ Bull กับ Bear นะฮะ เหรียญที่แบบ 3x ก็เกิดขึ้นมาที่นี่แหละ แล้วก็ ที่อื่นเขาก็เอาไปใช้กัน FTX มันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเวลาถอนเนี่ยบางทีมันไม่คิดค่าถอนนะถอนเหรียญถอน พวก stable coin อะไรพวกเนี้ยทางเว็บเขา absorb ไปหมดเลย แต่ว่าถ้ายกเว้นพวก ERC 20 นะหลังๆเขาก็รู้สึกว่าโดนกันหนักนะ โดน exploit กันหนักก็คือแบบคนโอนเหรียญกันมาที่นี่ แล้วก็มาแปลงเป็น ETH ที่นี่แล้วก็ค่อยค่อยโอนออกไปนะ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบเขาก็เลยเปลี่ยนกฎนิดนึง เพราะไม่งั้นเนี่ยขาดทุน <laughs> ขาดทุนกันขี้แตกเลยนะฮะ อ่ะก็เป็นอีก exchange หนึ่งที่ดีนะ ผมก็เคยเล่นอยู่พักหนึ่งก็คือมันมีตัวเหมือนกับ Quant Zone นะครับ ที่เป็นบอทแบบ built-in bot มาให้ใช้ แต่หลังจากที่ผมไปเจอ Pionex นะ ผมก็ขี้เกียจมานั่งทำบอทเองเลย เพราะว่ามันเหนื่อยอ่ะ มันไม่คุ้มกันนะฮะแล้วมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเว้ย คือที่นี่อ่ะ มันก็เคยมีอารมณ์แบบ เอ้ย เทรดค้างอะไรเงี้ย บอทเออ นะ ก็เลยแบบว่า ก็ต้องไป เล่นที่อื่นแทนนะ วันนี้ก็ จะมาดูในส่วนของที่นี่มีก็คือเรื่อง lending นะฮะ lending เข้าตรงไหนนะครับ ถ้าเข้าในเว็บก็กดที่เมนูตรงนี้แล้วก็เลือกที่เมนู borrow lending นะฮะ แต่ว่าถ้าจะเข้าผ่านแอปก็ ลองไปหาดูเองแล้วกันนะครับ จริงๆมันจะมีวิธีง่ายๆอยู่นะฮะ ก็คือเข้าไปใน wallet ของเรา แล้วก็ ใน wallet ของเราเนี่ยมันจะมีปุ่มนะฮะ deposit withdraw convert lend นะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าดูในแอปรู้สึกว่าถ้าเรากดปุ๊บ มันจะมีขึ้นว่ามันจะมีปุ่ม lending ขึ้นมาด้วยนะฮะ lending ตรงนี้เนี่ยมันก็จะบอก rate มาด้วยนะ เป็น rate ต่อปี นะฮะ ตอนนี้เนี่ย USD เฉยๆเนี่ยได้ rate ต่อปี 30%เลยนะ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่ นะถ้าเราอยากดูทุกเหรียญนะฮะเราก็ติ๊กแบบ hide zero balance ออกไป คุณก็จะเห็น rate ของเหรียญอื่นๆ เต็มไปหมดเลยนะ อย่าง Bitcoin นะ ตอนนี้ก็ให้กู้นะ rate ก็ 0.88% นะฮะต่อปีนะฮะต่อปี เหรียญไหนที่กู้ได้นะ ก็จะขึ้นมานะ อย่าง XRP นะ 0.8 0.88 แล้วก็ อื่นๆนะ ethereum ก็ 0.99 นะฮะ ก็ Binance BNB นะ ก็เป็นแบบ 7% ต่อปี โอ้โห อันนี้ให้เยอะเลย TRYB อะไรเนี่ย Biliba นะ ให้ 70%นะต่อปี นะครับเนี่ยคุณก็ลองหาดูนะ ไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าคุณอยาก ที่จะ ปล่อยกู้เหรียญไหนนะฮะแต่ว่าผมแนะนำนะถ้าคุณอยากจะปล่อยกู้จริงๆก็ ปล่อยกู้ในส่วนของส่วนที่เป็น เหรียญ stable coin ดีกว่านะอันนี้มีโห Tomo <laughs> Tomo ปีละ 888% นะครับโหอะไรวะเนี่ยไม่ให้เยอะขนาดนี้ งงกันเลยทีเดียว นะถ้าคุณดูตรงนี้ดูลำบากนะคุณมากดเข้าไปในดู lending ก็ได้นะคุณก็จะเห็น rate คร่าวๆนะครับว่า มันคร่าวๆเท่าไหร่แต่มันไม่ยอมบอก detail <laughs> มันไม่ยอมบอก detail แล้วกูจะรู้ได้ยังไงวะ นะฮะสุดท้ายคุณก็ต้องมาไล่ดูในนี้อยู่ดีนะฮะเพราะว่าถ้าเรามาดูตรงเนี้ย เราจะเห็นมากกว่าเห็นง่ายกว่านะฮะ เนี่ยก็ไล่ดูไปแต่ว่าก็โอ้โหเหรียญมันเยอะนะผมว่าก็ คือถ้าเราแบบว่าพยายามที่จะสลับเหรียญโยกไปโยกมาผมไม่ค่อยแนะนำหรอก มันเหนื่อยนะฮะพยายามใช้ stable coin ดีกว่ามันก็มีอยู่หน้าเดียวเองนี่หว่า ใช้ stable coin ดีกว่านะครับ โอเคเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ stable coin ในการปล่อยกู้นะตอนนี้ก็FTX เนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากที่อื่นอยู่พอสมควรนะครับคือเขาจะแยก stable coin ออกเป็น2ส่วนเท่านั้นนะไม่ได้ลงรายละเอียดนั่นก็คือส่วนที่เป็น USDT นะฮะกับ USD and stable coin อื่นๆนะฮะพูดง่ายๆคือ FTX เนี่ยเขาจะยุบแบบ stable coin ที่เป็นอื่นๆที่นอกเหนือจาก USDT เนี่ยมามองเป็น USD อย่างเดียวเลยนะครับอย่างเช่น BUSD USDC DAI whatever นะเขาจะรวมมาเป็นอันเดียวหมดเลยนะเพื่อความง่ายในการใช้งานนะฮะ คนหลายๆคนมาตอนแรกเนี่ยรวมถึงผมด้วยนะมาเข้ามา exchange นี้แล้วก็งงแบบเฮ้ยอีหยังวะทำไม เหรียญอื่นๆมันไม่มีวะ stable coin อื่นๆมันอยู่ไหนหมดมาเขารวมกันไว้นะครับเขารวมกันเป็นแบบด้วยความที่เข้าใจ ทีนี้หลายๆคนก็จะงงเอ้าแล้วอย่างนี้จะถอนยังไง ตอนถอนเนี่ยเขาจะมี option ให้เลือกนะครับว่าคุณจะถอนเป็น USDC TUSD PAX BUSD หรือ HUSD อะไรก็ไม่รู้นะฮะเนี่ย ก็ นั่นแหละนะครับเขาก็จะรองรับเหรียญพวกนี้ นะฮะถ้าเกิดว่าคุณมีเหรียญอื่นที่ไม่ใช่พวกนี้นะผมคิดพูดผิดใดไม่มี นะก็เขารับแค่นี้นะครับถ้าคุณแบบโอนเหรียญพวกนี้เข้าใน exchange ของ FTX เนี่ยมันก็จะถูก convert เป็น USD เฉยๆเลยนะฮะ แต่ถ้าคุณโอน USDT เข้ามานะมันก็จะเป็น USD USDT เฉยๆนะครับ การโอนเข้า FTX ก็โอนได้3 chain นะฮะก็คือตัว Omni แล้วก็ ERC 20นะแล้วก็ Tron นะ TRC 20 ตัว Tron TRC 20 เนี่ยค่าโอนถูกสุดปกติเขาจะโอนฟรีแต่หลังๆ Binance เนี่ยเขาก็ปรับไปนะฮะปรับขึ้นทำให้การโอนด้วย TRC 20 เสียตังค์แล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังถูกอยู่ดีถ้าเทียบกับ ERC 20 หรือ Omni นะฮะ Omni โคตรแพงเลยนะแล้วก็ ERC 20 ก็ยังแพงอยู่ดีนะค่าโอน 10 เหรียญมั้ง TRC 20 ก็ 0.5 นะฟรีนะฟรีถ้า Binance ก็ 0.5 เหรียญนะครับ ก็ถ้าคุณอยากจะมาปล่อยกู้ที่นี่ทำยังไงนะก็จาก Binance นะครับก็โอน TRC 20 เข้ามาเลยนะฮะแต่ว่าถ้าจากที่อื่นอย่างเช่นจาก Bitkub คุณอาจจะต้องเลือก ERC 20 แล้วโอนเข้ามานะครับก็เสียค่าโอนแพงหน่อย 10 เหรียญ นะฮะ หรือจาก Binance เนี่ยถ้าคุณบอกคุณขี้เกียจโอน USDT คุณจะโอนเป็นพวก BUSD หรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับนี่ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะคุณก็เลือกเอาที่มันถูกต้องแล้วมันก็จะขึ้น address ขึ้นมาให้นะครับถ้าคุณจะใช้ BUSD ที่เป็น BEP2 นะฮะก็ต้องมี address กับ memo นะฮะก็ต้องกรอกให้ถูกต้องตรงกันด้วยนะหลายคนงงนะครับเรื่องการโอนเนี่ยผมขอไปเร็วๆนะ <laughs> มันจะงงนิดนึงนะฮะสำหรับคนที่ยังเป็นมือใหม่ ก็พยายามทำความเข้าใจเรื่องกระเป๋านะครับแล้วก็เรื่อง chain ของบล็อกเชนให้เข้าใจก่อนนะไม่อย่างนั้นถ้าคุณไม่เข้าใจเนี่ยคุณจะงงแบบแอดพูดอะไรว่าไม่รู้เรื่องเลยนะครับอันนี้ไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะมือใหม่เนี่ยถ้ายังไม่เข้าใจเรื่องบล็อกเชนนะถ้ายังไม่เข้าใจเรื่อง address นะอย่าเพิ่งมาเล่นนะเดี๋ยวจะงง โอเค ทีนี้ก็คุณฝากเข้ามาแล้วอันนี้ผมมีตังอยู่2เหรียญนะครับเป็นติดกระเป๋าอยู่ก็เลยจะ demo ให้ดูได้นะฮะทำยังไงก็แค่ง่ายๆนิดเดียวกด lend ตรงนี้ปึ้งนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าจะ lend ด้วยเหรียญอะไรนะฮะถ้าจะไม่เอาเหรียญนี้ก็เอาเหรียญอื่น แล้วก็กดแก้ตรงนี้ได้เลยนะฮะ ถ้าเราเอาเหรียญ USD เราจะใส่ปริมาณจำนวนยังไงกด max ตรงนี้ถ้าเราสมมุติจะ lend ทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้าไม่เอาทั้งหมดเราอาจจะเอาแค่1เหรียญก็ได้นะครับก็ทำได้ นะครับอันนี้เขาจะบอก rate เรามาให้นะฮะเป็น minimum rate นะครับ minimum hourly rate minimum yearly rate นะครับอันนี้ไม่ต้องไปแก้อะไรของเขาอ่ะคือมันเป็น minimum อ่ะพูดง่ายๆก็คือ เดี๋ยวระบบมันจะจัดการได้เองไอ้ค่าอันนี้ไม่ใช่ค่าที่เราได้นะครับไม่ใช่ดอกเบี้ยที่เราได้มันเป็นดอกเบี้ยต่ำที่สุดที่เราจะได้นะฮะแต่ว่าถ้าณตอนนั้นเนี่ย rate ของดอกเบี้ยมันสูงกว่านี้เดี๋ยวระบบก็จะให้ rate ที่ดีที่สุดให้กับเราเองนะครับอย่างตอนเนี้ย rate มัน 30% ต่อปีนะเดี๋ยวเวลาที่เรา กดปุ๊บเดี๋ยวมันจะให้มาเองนะสมมติ เรา เรียบร้อยใส่ค่าทุกอย่างถูกต้องกรอกมี yearly rate ถูกต้องแล้วเราอยากจะจบก็กด save ปุ้งนะครับ save ปุ๊บเดี๋ยวระบบมันจะล็อก balance ของเราไปตามที่กรอกนะครับอย่างเมื่อกี้เห็นไหม available มี 2.2 ตอนนี้เหลือ 1.2 แล้วนะฮะก็คือโดนล็อกเข้าไปใน lending ประมาณ 1 เหรียญนะครับก็ 1 เหรียญนั่นแหละ โอเคเรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวระบบเมื่อถึงครบรอบปุ๊บนะฮะเขาก็จะ ไปปล่อยกู้ให้เราทันที ง่ายนิดเดียวเห็นไหมแค่นี้แหละตอน lend นะครับทีนี้ตอนดูล่ะทำยังไงตอนดูนะฮะตอนดูทำยังไงก็เข้าไปที่เมนู borrow lending นะครับ ทีนี้เนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ย ให้มากดตรงนี้นะฮะ มันจะเป็น borrow อยู่ใช่ไหม ถ้ามันเป็น margin borrow มันแปลว่าเป็น history ของการยืมนะครับ เราไม่ได้ยืม เราจะมาปล่อยกู้อย่างเดียวก็ต้องคลิกตรงนี้นะ margin lending นะครับ คลิกไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นรายละเอียดขึ้นมานะฮะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรา lending อะไรอยู่นะฮะ มี offer size เท่าไหร่ lock size เท่าไหร่นะฮะ funding rate ยังไงนะฮะ แล้วก็ถ้า stop lending ก็กดตรงนี้ได้เลยนะ User interface มันจะงงๆหน่อยนะครับสำหรับ FTX เนี่ยมันดูใช้งานค่อนข้างยากนิดนึง แต่ว่าก็จะใช้ไปบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะชินนะฮะ อันนี้เราสามารถซอสได้ด้วยนี่เห็นไหม ว่าดอกเบี้ยของเหรียญไหนดีสุด ครับ ตอนนี้ก็ มีโทโมเนาะดีสุดนะ 888% ต่อปีนะ ถ้าเป็นม็อบก็ 199 นะ GME 199 นะ YFI 190 ต่อปีนะฮะ ใครอยากจะซิ่งก็ลองดูนะครับ พวกนี้ถ้าคุณอยากจะลองคุณก็เอาเงินที่เป็นเสียได้มาใส่ก็พอนะ ไดนี่ตั้ง 80% เนี่ย นะเนี่ยถ้าคุณอยากจะมาลองก็ได้นะครับ เอาก็จริงดีไม่ ให้กำไรดีกว่าไปใช้ DeFi ด้วยนะ แล้วก็ไม่ล็อกเงินเราด้วยนะครับ คือมันจะล็อกเงินนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเรากด stop lending ปุ๊บ เดี๋ยวอีกสักพักมันก็คือคืนเงินกลับออกมาให้เราเองนะฮะ มันไม่ได้ล็อกโหดแบบ KuCoin นะครับ คือมันค่อนข้างที่จะ flexible พอสมควรสำหรับ FTX แล้วก็นะครับ อันนี้ก็คือเมนูการกู้นะครับ เป็น detail อันนี้จะเป็น history นะฮะ มันก็จะบอกว่าเราได้ดอกเบี้ยนะครับ เท่าไหร่เนี่ย ผมฝาก กู้ไปนะ ปล่อยกู้ไซส์6เหรียญ เนี่ยได้ funding rate เท่านี้นะครับ ได้ดอกเบี้ยเท่านี้ เห็นไหมมันดูไม่เยอะนะ แต่ว่าถ้าเงินเยอะมันก็ได้เยอะพอสมควร นะครับ แล้วที่สำคัญมันให้ดอกเบี้ยเราเป็นรายชั่วโมงเลยนะครับ เนี่ยสังเกตดูดิ เนี่ยบ่าย3บ่าย4นะบ่าย2บ่าย1เห็นไหมมันให้ดอกเบี้ยเรามาตลอดทุกชั่วโมงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติ ดอกมันพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเราอยากจะทบต้นนะเราก็เอามาฝากเพิ่มฝากเพิ่มฝากเพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะมันก็สนุกดีนะฮะในการทบต้นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครขยันพอก็ทบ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 ไปนะ เดี๋ยวปีนึงมันก็ได้เยอะเอง นะฮะแต่ช่วงนี้เนี่ย 30% ต่อปีเนี่ยมันเป็น rate ไม่ปกตินะฮะ ปกติแล้วเนี่ยที่ผมเห็นนะที่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 6-8% ต่อปี นะครับ ก็พอๆกับ flexible saving ของ Binance นะฮะก็ ลองดูแล้วกันนะฮะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ คุณก็จะเห็นได้ว่า rate มันไม่ได้ fix แล้วก็ rate มันแกว่งขึ้นแกว่งลงบางทีเราก็อาจจะได้ rate ที่ดีก็ได้นะฮะ rate ที่ดีแล้วก็ข้อดีก็นั่นแหละ เราก็ได้กำไรทุกชั่วโมงเนี่ย ผมเคยฝากเอาไว้แบบเยอะๆเหมือนกันนะฮะตรงนี้ประมาณ1,000กว่าเหรียญ นะครับ ก็ได้มาไม่ถึง 1 เซน <laughs> นะชั่วโมงเดียวไงมันคิดต่อชั่วโมง แต่ว่าถ้าคิดแบบนานๆเยอะๆมันก็น่าจะได้เยอะอยู่นะฮะ เนี่ยมันคิดมาเป็นหลายชั่วโมงหลายชั่วโมงนะครับ ก็ลองดูนะฮะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการ ที่จะมาปล่อยกู้นะ นอกเหนือจาก KuCoin หรือว่า flexible saving ของ Binance นะครับ ถามว่า FTX เชื่อใจได้ไหม ก็เชื่อใจได้พอสมควรนะ เพราะว่า เจ้าของเขาก็เหมือนเป็นแบบเทรดเดอร์มาก่อน แล้วเขาก็คิดว่าเฮ้ย ฉันอยากทำ exchange ที่มันแบบ เหมาะกับเทรดเดอร์อะนะเขาก็เลยตั้ง exchange ที่ชื่อ FTX ขึ้นมานะครับ ย่อมาจาก fuck those exchange นะฮะ <laughs> ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ แต่เหมือนผมอ่านเจอมานะครับ มันย่อมาจากคำนี้จริงๆนะ fuck those exchange นะฮะ ก็แปลว่า แม่งช่างหัวไอ้พวก exchange พวกนั้นนะครับ <laughs> นะฮะ ก็ลองดูวิธีโอนเงินก็เมื่อกี้ก็สอนไปแล้วนะ โอนเข้ามาได้ปกติอ่ะเหมือนโอนธรรมดาค่าโอนถูกๆ แล้วก็ลองมาปล่อยกู้ดูนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เพื่อกระจายความเสี่ยงกันไปสำหรับคนที่ คิดว่าอยากจะเอาเงินมาปล่อยกู้พักอยู่ แต่ว่าก็ขี้เกียจ ไปไว้ใน KuCoin เพราะโดนล็อกนะครับ หรือว่า ขี้เกียจเอาไว้ใน Binance เพราะว่า ไว้ที่เดียวมันก็มีความเสี่ยงไงนะฮะ กระจายความเสี่ยงออกมาบ้างก็ได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะฮะ ดีกว่าเก็บ USDT ไว้เปล่าๆ หรือถ้าใครบอกโอ้อยากจะเก็บ BTC ไว้ระยะยาวนะ BTC ก็อาจจะได้เหมือนกันนะ BTC ก็ได้แค่ปีละ 0.88% ต่อปีนะครับ ก็ มันก็ให้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก <laughs> ซึ่งมันก็ต้องให้ไม่เยอะอยู่แล้ว <laughs> นะฮะ ก็ ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าคนที่จะเก็บยาวก็อาจจะแบ่งส่วนหนึ่งมาไว้ที่นี่ก็ได้ แต่ถ้าคุณมองว่าเฮ้ยเอามาไว้ที่นี่มันมีความเสี่ยงว่ะ คุณก็เอาไปไว้ใน hardware wallet คุณก็ได้นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากดีง่ายๆนะฮะ โอเค ก็หวังว่าคงได้ประโยชน์นะครับ ใช้งานง่ายไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็โอเคอยู่ด้วยนะครับสำหรับ Exchange นี้ สวัสดีครับ